มันจะมาข้างหน้าแต่ว่า
เออแต่แบบขามันแบบลื่นหรือไงมันเอาเร็วขามันไม่แข็ง
ไหนกระเดิบ กระเดิบกระเดิบ
มางี้มางี้มางี้เอามาเร็ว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  มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เอาใหม่เอาใหม่เร็วเร็ว ไม่ได้ทำให้หัวเราะแบบ
โอ้ยถอยอะไรถอยมานี่เดินหน้ามานี่
ทำให้หัวเราะเหมือนตอนยืนดิ
อู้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 
ลองยืนก็ได้อะยืนยืนยืนดิ
หัวเราะหัวเราะเอาไม่หัวเราะ
หรือว่าพอออกแล้วตูนก็ต้องถ่ายเลยเขาจะว่า
ตูนถ่ายวิดีโอ
อ๋อเหรอ
เอาหัวเราะดิหัวเราะดิ เอาหัวเราะดิ
ปุ้ม
ไหนมีเสียงหน่อยเรามีเสียงหน่อย
อู้
ไหนพูดโชว์ดิโชว์หน่อยดิ
เอออู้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 เออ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  มานี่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 
ต้องเล่นใจเอ๋เมื่อกี้หัวเราะเลย
อ่าเดี๋ยวที่ถ่ายให้ดีกว่ามา
เอานี่อ่ะ เอาบังเอามือบังกล้องไหมเรา
อ๋อเป็นจ้าเอ๋นะ
ไม่ยอมออกเสียงเลย
แหม แล้วแต่ลมณ์ตรงนั้นแล้ว
แอะ
ก็ไม่คุย
โอ้
แอะ
โอ้
อ๋อ
ย ตกใจตกใจ
ไหนโชว์ดิโชว์ดิโชว์ตั้งแขนหน่อยดิ
โหถ่ายนิ่งๆดี